น่ารักมากครับเป็นนายเป็นนายเอ็นดูน้องเป็นนายเอ็นดูขอบคุณครับนี่มีคนบอกเลขบัญชีโอ้ยอย่าปักแบบนี้นะครับอันตรายเดี๋ยวจะช่องจะบินเดี๋ยวจะไม่ได้ดูกันนะครับ ขอเป็นภาษาเขียนอยากกอดหมาค่ะโอเคครับอยากกอดหมานะโอเคโอเคขอบคุณเบอร์แบงค์คงหมายเลขบัญชีอ๋อ เลขบัญชีอันนี้คือสร้างบ้านสุขท้ายนะเขานะครับ บ้านสุขท้ายเขาได้ไปอยู่แน่นอน เพราะว่าเขาต้องมาอยู่บ้านสุขท้ายเขามาเพื่อบ้านสุขท้ายอยู่ดีเขามาวิ่ง ออกมาวิ่งนะครับสวัสดีพี่ยอดพี่บินเขาสวัสดีครับเขาออกมาวิ่งนะครับโครงการของพี่ไทยนะครับสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขท้ายแล้วเขาจะต้องได้ไปอยู่บ้านสุขท้ายกับของพี่บินแน่นอน เขาเป็นหมาประจำที่นั่นแน่นอนนะครับเขาจะเป็นคนตอนรอรับทุกคนที่เข้าไปบ้านสุขท้ายไปทำบุญไปอะไรจะเจอเขาแน่นอนนะครับเพราะบ้านสุขท้ายเนี่ยระยะเวลาสร้างพี่ท็อปหรอกจะประมาณเดือน9เอาเลขสวยๆเดือน9ระยะเวลาก็สร้างประมาณคือปีหนึ่งนะครับ หมอฉีดยาแล้วครับเรียบร้อยคุณหมอครับ บุงโรงพยาบาลสัตว์บุงตะหลวงเขาจัดการให้หมด หมาอย่างนี้นะครับหมานะครับเป็นหมาจรแต่สนิทกับทุกคนนะครับเป็นหมาที่ อยู่เป็นนะสำคัญว่าหมาอยู่เป็นคือหมาไม่ดุไม่อะไรเล่นกับทุกคนทุกคนรักหมาผมคนหนึ่งไม่ได้เลี้ยงหมาแต่ถ้าเจอหมามาคอเคลียร์ก็เล่นกับเขา เขาเลยเนี่ยเขาเลยอยู่ได้นะครับอยู่ได้ นี่อยู่ได้เพราะว่าคนรักหมาเยอะนี่ให้เขานอนเนี่ย เดี๋ยวต้องได้ใส่ เขาจะรอนิดนึงได้ใส่แน่นอน คนดูเยอะจัด
ดูมันนอนเนี่ยนะ
นี่ ดูนอนเนี่ย
โอ้โห
ยังไม่เติมปีนึงพอไม่เป็นไร ดูเยอะวิ่ง
ดูเขาหลับดูเขาหลับ
มอง
ว่าไงลูก ไปขึ้นรถเราไหม ขึ้นรถเราไหมลูก ว่าไงสู
เริ่มชินเขา เอาไปเข้ามา
ไม่เอาจะนอน
ไม่เอาจะนอนครับจะนอนเย็นจะนอนนะเขาพักผ่อนครับเขามา
จะนอน ดูสิ
ใส่รองเท้าด้วยพ่อเรียกลูกเห็นดู
บ้านไปเยอะ
ครับชะโงกมาดูหน่อยครับแล้วนอนดีกว่า
ดีแล้วเดี๋ยวไม่ไหวก็ผิดนะ
กินกิน ไอ้เขากินยาตอนไหนอ่ะ
ตอนเย็นเลย
กินทีเดียวใช่ไหม
ใช่เย็นกับเช้า
ให้หมากินนะอย่ากินเองนะ
เดี๋ยว
<laughs> อย่ากินเองไม่เอานะแป๊ะนะ
มาด้วย เดี๋ยวต้องซื้อลูกชิ้นด้วย
ใส่เม็ดลูกชิ้นให้เขากินนะ
ใช่ใช่
ต้องใส่เม็ดลูกชิ้น
ถ้ากิน ถ้าเราใส่
ลูกชิ้นอะไรไส้กรอกแดง
ไม่เอา
ไส้กรอกแดง
เออกินแล้วไม่ก่อนแล้ว
ไส้กรอกแดง ชิ้น
อยากตามมากเลย
กินนะครับ เป็นเครื่องเขานอนเดี๋ยว
รถนะ มีข้าวเดี๋ยวพอป้อนนะลูกนะ
นั่งเฝ้าต้องนั่งเฝ้า
คุณว่าถุงยาหมาไหม
ฮะ
ถุงยา
อะไรนะ
ยาหมา
ไม่รู้ไว้ไหนล่ะลูก
ไม่มีน้องอยู่
ฉีดยาจะซึมอ๋อฉีดยาจะซึม เขาฉีดยามาใช่ไหมแป๊ะเขาฉีดยามาใช่ไหม
วัคซีน
เขาบอกฉีดมาจะซึมคนเขาบอก
เก็บไหมคะ
วัคซีนข้ามมา
เก็บไหม
สมัครซีน้องเป็นนายครับสมัครได้เลยครับ
ใส่ชาร์จอยู่ไหม
แต่ชาร์จอยู่ สมัครได้เลยครับเอาโทรศัพท์ลูกพี่ด้วยแป๊ะ โทรศัพท์เจ้านายด้วย
ว่ามันไม่ไป
นะครับฉีดยาจะซึมใช่โอเคครับให้เขาพักผ่อน
หลับ
อยากให้น้องซ้อมมอเตอร์ไซค์เห็นหน้าตัวซ้อมเอง โอ
ไปน้องพัก้ผ่อนก่อน
ครับนะไม่เดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวขึ้นรถ
เพราะว่า มาเหรอเดี๋ยวตูจะตีแป๊ก
<laughs> ครับผมเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนนะครับเดี๋ยวบ่ายๆนะครับบ่ายๆนะครับจะเอาไปเขาไปด้วยนะครับเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะ
มีแต่คนถาม
นะครับถามหามีคนถามหานะครับเราบอกว่าเดี๋ยวเอาให้
เพื่อไปรออยู่หน้าวัด
ชะโงกตามรถก็ได้นะครับ
ไม่หมอบอกว่าเขาวิ่งวันหนึ่ง
ไอ้หน้าดูนะ
นี่
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครับ
ได้เมื่อเช้าเราก็วิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งกิโลเองนะประมาณครึ่งกิโล
ขอพักฟื้น7 วันนะ
ขอพักฟื้นก่อน7 วันนะครับ
เดี๋ยว1 เดือนหมอจะนัดใหม่ครับ
หมอนัดมาแล้วแป๊ะมานะ <laughs> ยังไงก็มาครับยังไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกลับกรุงเทพนะครับเต็มระบบแล้วตอนนี้เราขอนะครับทำภารกิจก่อนแล้วก็นะครับดูแลเขาไปนะครับเรามีรถดูแลเขานี่รถพี่ท็อปเลยนะครับนอนก็นอนห้องแอร์นะครับเขาไม่ต้องนอนข้างถนนแล้วนะน้องเป็นอะไรน้องมีอาการทางกระดูกด้านขวา กระดูกด้านขวานะครับพี่ท็อปนะมีทางกระดูกด้านขวา ท็อปขอครับ ชื่ออะไรเปลี่ยนนายครับเปลี่ยนนาย
เจอถึงงาน
เบอร์บัญชีธนาคารปักให้หน่อยปักให้หน่อยนะครับคืนนี้ไม่ได้นอนกับพี่ท็อปแล้วคือโรงแรมเขาไม่เข้าแต่เขาจะนอนตรงนี้ เขาจะนอนกับคนนี้นี่รถคันนี้เขาจะนอนรถคันนี้เดี๋ยวผมจะให้นอนรถคันนี้ นี่รถของพี่ท็อปนะครับนี่แพงนะแพงพอห้องโรงแรมแพงกว่าห้องโรงแรมอีกครับรถคันนี้6 ล้านเดี๋ยวเจ้านายเปลี่ยนนายจะขึ้นไปนอนนะครับเปลี่ยนนายจะขึ้นไปนอนบนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ไปนอนบนนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีดูอาจจะแปะเอาจะมานอนเป็นเพื่อนนี่ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับถ้าน้องวิ่งน้องถอดถุงเท้าให้น้องดีกว่าเพราะระบายเดี๋ยวให้ใส่เดี๋ยวให้ถอดนะครับเอาเป็นว่าเขาวิ่งไม่เยอะวิ่งไม่เยอะวิ่งพอประมาณแล้วเขาเลยก็หยุดวิ่งเนี่ยให้เขานอนก่อนให้เขาพักผ่อน
กินข้าวเหรอ
ใช่บางคนให้ถอดให้ใส่ก็เลย นะ
อะไร
บางคนบอกถอดถุงเท้าเถอะบางคนก็ใส่ถุงเท้าเถอะเลยเอาที่เขาสบายใจครับไม่ชอบเดี๋ยวเขาก็ถอดเองเดี๋ยวเขากัดออกเอง
เขา บางคนให้ใส่เพราะว่าหนึ่ง เขากลัวเท้าเนี่ยมันเป็นพื้น ที่มันร้อนแล้วไปเจอขวดพวกอะไรเงี้ยมันจะเจ็บ
ครับ
บางคนให้ถอดเอาเนี่ยเขาโดยสัญชาตญาณสุนัขเนี่ยธรรมชาติเนี่ย เขาจะไม่ใส่อยู่แล้ว ทั้งถุงเท้าทั้งรองเท้านะมันอาจจะรำคาญ
ครับ
หรือเขาอาจจะพูดไม่ได้แต่ไม่เป็นไรแล้วดูว่าถ้าเปลี่ยนยาเขา พยายามที่จะเอาปากกัดออกเรือเอาเนี่ยเราจะเอาออกให้แต่เขาก็ใส่ปุ๊บเขาก็
ไม่
วิ่งปกติเดินปกติธรรมดาไม่เป็นไร
นะครับเดี๋ยวให้เขาพักผ่อนเดี๋ยวติดเครื่องเงี้ยให้เขาพักผ่อนเขามอง ทักทายหน่อยทักทายหน่อย น่าจะซึมครับน่าจะซึมฉีดยามาจะหลับอีกแล้ว <laughs> ตามพื้นอีกแล้วให้เขาพักผ่อนครับเดี๋ยวปิดตัวตู้ให้เขาพักผ่อนนะครับไม่รบกวน
เดี๋ยวเราก็ไปไว้รถ
ครับเดี๋ยวขึ้นรถหกไปนอนหกล้อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้เขาพักผ่อนอยู่นี่ก่อน โอเคครับนะครับเดี๋ยวเจอกันโอ้โหแปะ พี่ครับ ไม่เคยถึงเลยเพจพี่เพิ่งถึงวันนี้ ขึ้น300 400วันนี้เป็นพันวันนี้ครับวันตอนกลางวันขึ้นไป 1,500 1,600 นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับฝากโครงการด้วยนะครับ พระสุขท้ายสองนี่นะครับไม่ได้ มาไม่ได้
หมอ
นอนครับนอนติดเครื่องนอนอยู่ครับในรถ
นอนอ่ะ
นอน
เอารถไปเค้กมาไหน ไปแย่โมไปทำกิจกรรม คุณนาพาไปแย่โมก็มีอะไรไม่กิจกรรม
นะครับ มา ตื่นป่ะแป๊ะตื่นป่ะ ฮะ มันจะลงว่ะ เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเขาจะลงแล้วเดี๋ยว แล้วนู่นเดี๋ยวให้ดูเปลี่ยนนางด้วยเดี๋ยวให้ดูน้องแมวเดี๋ยวให้ดูน้องแมว ลงไหมลูก ลงไหม ลงไหม ไม่ลงนะ ลงไหมลูกลงไหมจะลงไหม เผื่อจะลง เขาไม่พักแล้วเปิดเข้าเปิดออกก็เลยตื่นนะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเขานอนนะเดี๋ยวผมก็จะวางนะครับคนก็จะดูนะครับคนเขาก็จะดูกัน ดูแวบได้พี่ยอดถอดรองเท้าให้น้องด้วยนอนตอนนอนถอดใช่ไหม ถอดใช่ไหมจะให้ถอดใช่ไหม อ้าวถอดก็ถอดนะว่ากันไป เดี๋ยวเขาต้องไปวิ่งแล้วครับเขานอนแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาต้องไปวิ่งแล้ว นะครับใส่ไว้ดีกว่าเขาใส่ยากนะครับเขาใส่ยากเขากลัวจับแล้วเขาเจ็บเขาหมอเป็นคนใส่มา มีคนอยู่เป็นเพื่อนนะอยู่ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวจะให้ไปนอนบนรถเดี๋ยวให้ไปนอนบนรถ เดี๋ยวให้ไปนอนบนรถ ให้นอนให้นอน ไม่แคบครับเขาชอบอะไรที่เขาชอบนอนใต้โต๊ะเขาจะมุดไปนอนเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย เนี่ย ดูเขาเดี๋ยวถ้าเขานอนผมปิดประตูให้เขาเลย นะเขาลุกแล้ว เขามาแล้วเขาลงมาแล้ว เป็นไงลูกเป็นไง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  มาลงมา มาลงมา
มา
ดิ่งมาหาเลยครับ
เดี๋ยวมาครับคิดถึงจังเลยไปโรงพยาบาลไม่โทรมาบอกเลยว่าไม่ได้ไปเยี่ยม
ถอด
อืมอืม
นี่
อืม สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
วิ่งแป๊บเดียววิ่งแป๊บเดียวเขาลงไปวิ่งแป๊บเดียวเขาเห็นแล้วเขาอยากลงเพราะว่าเขาเห็นถนนเขาเคยวิ่ง
สวัสดีครับ
นะเขาเห็นถนนแล้วเขาจะวิ่ง
คิดถึงจังเลย
เอาหน่อยนะครับ
คิดถึงกันไหมเนี่ย คิดถึงกันไหมเนี่ยคิดถึงกันไหม
โรงพยาบาลตรวจสุขภาพก็มีอาการนะครับมีกระดูกช่วงเอวครับพี่กระดูกตรงนี้
กินอะไรยังอ่ะ
มีอาการกระดูก
เอาไปทิ้ง คิดถึงกันไหมลูก แม็กกี้
ไหนอ่ะเขาจะดูฟังหน่อย
แม็กกี
มีแฟนคลับเขาจะดู
้
นี่เขาอยู่นี่เป็นนางอยู่นี่เป็นนายกับเป็นนางอยู่คู่กันครับพี่มุก
เป็นนายวันนี้ลูกมา
อย่ามาเลียน้ำนะลูกนะไม่เอานะ
เป็นนาย โอ้ยติดหมา ติดหมา
เท้าหล่อเลย
ติดหมาเนี่ยติดหมาติดหมาเนี่ย
เก่งมาก
ไปขี้ไปเยี่ยวยังไงไปขี้ไปเยี่ยวยัง ลูก ขี้ไปเยี่ยว
นี่ครับใครทำหาน้องแมวนี่
ขี่ลูก
หานาย
หานางหานาง ใครทำหาน้องนางนี่น้องนางอยู่นี่ น้องนางบ้านนา นี่ครับ
แข็งแรงดีกินเก่งกินเก่งมาก
แมวไทยนี่ครับแมวไทยนะครับถ้าเป็นแมวพวกเปอร์เซียป่านนี้ ไม่ถึงพี่บินหรอกครับเป็นแมวไทยเนี่ยครับ
ทำอะไรก็ไม่พูดนะ
ถูกทิ้งข้างทาง
ยังไม่ได้พูดเลย
อะไรไหม
ถูกทิ้งข้างทาง
พูดมาทั้งชาติแล้ว ชาตินี้ไม่ขอพูดนะชาติที่แล้วพูดเป็นนักพูดเนาะ ต้องไปปิดวาจานะชาตินี้นะลูกนะ ปิดวาจานะปิดวาจาไม่ต้องพูดเลย
การที่ผมจะเย็น
ทีมดูแลนะครับอยู่ไปไทยแล้วนี่
อ่ะให้นายอุ้มบ้างไลฟ์สดให้นายอุ้มบ้าง
สองตัวขี่หลังกันลูก
แมวก็มาทีหลัง
ขี่หลังกันไปนะ
มันจะล่วงเบ
นะนะนะ
มันจะล่วงเบ โอ้ยล่วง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 
เกาะเก่งเกาะเก่ง
ขี่หลังกันไปนะลูกนะ พี่กับน้องนะลูกนะ เอาไปลูก เอาไปลูก
ใช่ นี่แหละครับลำตะคองลำตะคอง
เตี้ยลำตะคอง
แต่แล้วเขาเกาะ
ลำตะคอง
นี่คือเตี้ยลำตะคอง
ได้เขาเกาะกันได้เปลี่ยนนายใจดี
นี่ ลำตะคอง ไม่หาไม่เขาไม่เอาเลยไม่เห็นไหมเขาไม่งับไม่อะไรเลยเพราะ
เดี๋ยวนายมาลูกมา
เขา
เอาน้องออกมา
เป็นหมาตัวอื่นนะแมวเข้าใกล้เขาไม่ได้
มาลูกมาเอาน้องขี่ไปด้วยลูก
นะ
นะต่อไปวิ่งก็เอาน้องเข้าเกาะอย่างนี้นะ นะลูกนะเปลี่ยนนาย ไปอยู่ในที่ที่ของเราลูก
ไปเอาไป
เปลี่ยนนายมาลูกมา
เอาไปนอกลูก
ระวังน้องตกระวังด้วยน้องอยู่ข้างหลังรู้ไหมเนี่ย
ไม่ว่าน้องด้วย
เก็บกอกเก่งเขาเลยครับ
น้องอยู่ข้างหลังนะลูกไม่ใช่สลัดสิสลัดตกสิ น้องอยู่ข้างหลัง
แมวมาหาหมามาสู่ครับผมเอ็นดูทั้งคู่นะครับครับก็ลองมาให้เขาชินกันนะครับให้เขาชินกันเพราะอาจจะไปอยู่ด้วยกันนะ จะได้ไม่ นะแต่เป็นหมาที่อื่นหมาจรเนี่ยไม่ได้
น้องแมวรู้ไหมเนี่ยว่าขี่หลังหมาอยู่
เด็กน้อยไม่รู้เรื่อง
อ้าวตกลูกโอ้ยน้องตกแล้วเห็นไหมเนี่ย รอน้องด้วยสิ
ดูเนี่ยผ่านมาเจอเขาจะทำไง
ไปลูกมานี่เป็นไง
เป็นไรมานี่มาลูกมา
มาลูกมา
ออกไปข้างนอกไป
ครับโอ้ย ไอ้นี่เขาโดดลง จะถ่ายกับใครครับถ่ายคนกับหมา
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปตรงป้ายนี้
ได้ได้
เดี๋ยวถ่ายให้พี่หน่อยพี่จะทำบุญกับพี่เขา เอาได้
มานี่มาลูกมา ไปไหน ไปทางนู้นดู ถือหน่อยถือหน่อย
ได้เดี๋ยวเราไปเข้าก่อนก็ได้
เดี๋ยวยังอยู่อีกหลายวันหนู อยู่อีกหลายวันลูก
ไอ้ห้องมันน่าไปเปิดให้พี่หน่อยดิ
203 ใช่ได้ค่ะ ไปฝึกเกาะหลังพี่เขา
ใส่รองเท้ามาแล้วแจ๋วเลย
ค่ะ
นี่แหละ
ให้
ไม่กัดหรอกเขามองใช่
น้องขี่ลูกให้น้องขี่
ไม่กัดหรอกมันรู้
ให้น้องขี่
น้องนายบอก
ให้น้องเกาะนะลูก
แมวขี่หมา
อย่าสลัดนะทิศไอทิศอย่าสลัดนะ
นะ ยาวยา
เป็นนาย
เพื่อนกันเนี่ยเพื่อนกัน
ให้น้องเกาะด้วยลูก
เรากำพร้าเหมือนกันลูกต้องรักกันนะ
ให้น้องเกาะนะ ให้น้องเกาะให้น้องเกาะ
เพื่อนกันครับเพื่อนกัน
เดี๋ยวมันกระโดดลงไอ้ตัวเล็กมันกลัว
เนาะ ข้างถนนเหมือนกันครับ
เท้าหลุดแล้ว
ปล่อยถอดเท้าเขาไม่เอาเขาไม่เอาถอดต้องถอดจมูกเก็บทีครับ
ได้มา
ยอด
เดี๋ยวนายไม่ได้ลงมา
เป็นนายมานี่ค่ะเป็นนายมา
โอ้โห
คนอยากดูกัน
นี่
ใช่ครับ
แมวมาหาหมามาสู่นะครับนี่ครับ
แมวมาหาหมาไม่สู่ครับ
ในมานี่ก็วิ่งอันนี้ก็วิ่งตามคุณวินนี่เดินออกมาหาคุณบินนี่
เป็นนายมา
ให้น้องขี่ก่อนลูกแล้วก็ไปวิ่งด้วยกันนะ
เป็นนายเป็นนาย เดี๋ยวค่อยใส่
น้องขี่ด้วย
น้องเกาะแน่นๆน้องเกาะแน่นๆถ้าจอดปุ๊บน้องก็จะลง
เขาบอกว่าอายุประมาณ2 ปีเขาดูจากสุขภาพฟัน เขาดูจากสุขภาพฟันแล้วอายุประมาณ2 ปีมา
ฝึกไว้ลูกเป็นนาย
ไม่เอานะครับเขาไม่ทำเขาไม่ทำเขาไม่ทำ
ต้องขอเขาด้วยต้องขอเขา ให้น้องขี่เป็นนาย
แปะเอาตังค์ไว้หน้ารถทีเมื่อกี้เขาฝากมา100 100เขาฝากทำบุญให้แล้วแกไหม อันนี้นี่แปะกุญแจ แปะ
บอกผมพากันไปเที่ยวลูก พากันไปเที่ยวนะ
เที่ยวเกาะแน่น
ดีดีลูกโอ้ยดูน้องด้วยสิ จะไปไหนเนี่ย
ไม่งับกันนะไม่งับนะหมาตัวอื่นเอาไหมฮะลองคิดเอานะครับโอ้ยน่ารัก พักที่ไหนชดาครับชดา ไม่รู้ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเขาจะเข้าไปได้ไหมน้องตก ไม่รู้จะให้เข้าหรือเปล่า น่าจะมีสิทธิพิเศษหน่อยละนะเดี๋ยวต้องถามเขาสิทธิพิเศษได้ไหม จะได้ขึ้นไปนอนด้วยกันนะ
หาห้องให้
ครับ
ครับ
ตอนนี้โรงแรมเต็มเลยค่ะลูกค้าถ้าจะแนะนำก็คงเป็นอาจจะเป็นส้ม
อืม
ยังแข็งแรง
อะไรที่เนี่ย อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าพรุ่งนี้อาม่า เขาออกคืนนี้ เลยลั่นเลยดิเนี่ยสองคนก็ไม่เป็นไร อยู่ได้
โอ้ยจัดนอนเลยครับพี่ไทยจัดนอนไม่ จัดนอนเขายากนะแต่วันนี้พี่ไทยเอาเขานอนได้ เจ้าของหอคงไม่ว่าแล้วนี่ เจอพี่ท็อปก่อนใช้กล่อมเรียบร้อยครับพี่ท็อป <laughs> พี่ไทยกล่อมเรียบร้อยหลับ เรียบร้อยครับ
นอนเถิดน้องนอน
เฮ้ยนอนจริงนะ
อย่ามัวอาวรณ์อะไรใจวัน
นอนจริง มีกล่อมมีกล่อม กล่อม
มองฟ้าคืนนี้ไม่มีดวงจันทร์จะกล่อมจอมขวัญเดี๋ยวเดินเสียงดังครับ
มีกล่อมอ่ะ เดี๋ยวหมาตื่น
ด้วยเพลงชาวนา ฮ่า เอ้าฮ่าให้ หลับนะลูกนะ พักผ่อนนะ
หลับแล้วพี่พ่อกล่อมนอนใช่
หลับให้สบายนะลูก
หลับเฉย เขายังอาชีเขาฉีดยามาเอาไปเพียงหน่อย หมาลิ้นดำของเราเขาลิ้นดำเหรอคุณเห็นนะ
นอน
ผมยังไม่เห็นเลย
หาก
ได้ขานะ
คืนนี
ขาไม่ใส่อะ
้
ฮะเขาเอามาให้เขาเอามาให้อีกถาม
หัวใจ
มุกเก็บไปแล้วหลุด
แล ยับเยินสะก่อน
อ๋อ
จะไปอ้อนวอน
มีกอม
ขอเธออย่าตัดรอน
เสียงดังนะ โรงแรมครับโรงแรมครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็แก๊กก็แก๊กเฉยๆลูก
โรงแรมโรงแรม
นะ ขอเธออย่าตัดรอน รอก่อนวัน
มาครับมาครับ อย่าเสียงดังผมไม่อยากตอบครับ
พรุ่งนี
พี่ไทยกำลังกล่อมห้มาอยู่
ถึงเป็นเรื่องราว
เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่น
ถ้าเป็นเหตุใด ฉันจึงไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
เพราะฉันใช่ไหม หรือเธอเปลี่ยนไป ยังไงถึงไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าคืนนี้ ดวงใจยังพอ ให้เธอ
ดับหมาแว
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เขาจะไม่หมาขี้ระแวงนี่นะ
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรลูก
ระวังระแวงถอดรองเท้าค่ะเดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดไม่ถอดตอนนี้ถอดไม่ได้ถอดเดี๋ยวตื่น
ไม่ต้องกังวลลูกนะ
<laughs> จับหูหมา
อย่าไม่ต้องกังวลลูกนอนตามสบาย
<laughs>
ผมก็ต้องไปอาบน้ำพักผ่อนเหมือนกันนะลูกนะผมนอนตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะรอพ่อตรงนี้นะลูกนะ อย่าไปไหนนะ
ขอกุญแจเสริมห้อง205นะครับ เพราะแล้วไม่ตื่นไม่มีใครอยู่ แต่เมื่อวานไม่ได้เดี๋ยวไปเปิดแล้วก็เดี๋ยวพอออกวิ่งผมก็มาคืน เมื่อวานก็ยืนอย่างเงี้ย
ทนายสั่งนอนก็นอนนะครับนี่ครับเราตามเลยครับ ไม่หลับนอนตาแป๋วอยู่นอนตาแป๋วอยู่คือเขาได้พัก มันเย็นมันเย็น ดูเขาจะไปไหนผมจะนั่งเฝ้าเขาเนี่ยจะดูเขา ครับน่ารักมาก
อ้าว นอนสิครับลูก ตื่นทำไมเอา
เรียบร้อย
อืม
กดหัวเป็นหลับ
นอน
อยู่โคราชเลยครับอยู่โคราชแหละ นะครับนี่คือเป็นนายนะครับเป็นนายรันนิ่งนะครับทีมวิ่งนะเป็นหนึ่งในทีมวิ่งสมาชิกใหม่ทีมวิ่ง สัญญาไม่ทอดทิ้งคือผู้ก่อนน้อยตลอด
ไม่มีใครไม่มีใครมา ไม่มีใครมาไม่มีใครมา
คุณชาแนลคุณชาแนลเอานะ
อยู่นะ
ได้ได้ได้ไม่พูดนะอย่าถามหานะ
จะนอนพักผ่อน ใครมาไม่มีใครมา หนูจะนอนพักผ่อนเลยไหมครับ อืม นอนนะครับ
ติดทั้งคู่ครับติดทั้งพี่ท็อปพี่ไทยครับเพราะหน้าเหมือนกัน
อืม นอนนะลูกนะ นอนดีๆนอนดี
เช็คแล้วครับเช็คแล้วเช็คแล้ว
ๆนอนนะ
จับตอนจับนอน อยู่โคราชครับอยู่ตัวโคราช
เฮ้ยไม่403กี่การไม่ได้
เสียงดังครับหมาตื่น
โอ้โหมีถุงเท้าใส่ด้วย
มาจากกรุงเทพต้องถ่าย คืออะไรไม่เข้าใจไหม เข้าใจเข้าใจเข้าใจข้อจอหน่อยเข้าใจข้อจอหน่อย โอ้โห จะให้หลับเลยนะครับ ครับสบาย <laughs> อย่าหมดฤทธิ์ ไม่กังวลเรื่องวิ่งไม่กังวลนะครับ ไปกระดกหัวเขามอง ผมอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาลุกเดินก็เดินครับน้องชื่ออะไรเปลี่ยนนายครับ จากคุณเตี้ยนะครับจากคุณเตี้ยลำตะคองกลายเป็นเปลี่ยนนายรันนิ่ง มานี่มา มานี่มามานี่มา ตาม
ไปนอนทำไมถึงนอนไม่ไปมานี่
ตาม ตาม ตามมานี่มา มานี่มามา
มาลูกมา ไม่มาหรอกเป็นน้ำไหมเนี่ย
มานี่มาเร็วมานี่มา มาสิ
พี่ฮาน่าลูก มาที่เก่าของเรานี่
ตามครับตามพี่ใจ
มานี่ลูกมา
ไอ้ถุงเท้าไปไหน เอาครับ
ไป
ไป เยอะ
ให้ก็ลองตรงนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันนะลูกเย็นๆ
ได้เหรอ พี่อ๊อฟนอนนะ นึกว่าแน่ ไม่เข้า เนี่ย นี่นี่ นี่ไงนี่ ไม่เป็นเจ็บ ยาก ไม่ใส่ครับไม่ใส่ไม่ใส่ขอแม่เลย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโทษทีโทษทีโทษทีลืมเรื่องมันจ้างมัน โทษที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 เจ็บไม่ใส่ ไปลองดูรถดีกว่าไปเปิดไปให้แล้วไป
รบกวนกุญแจสำรองเปิด203
ไปนี่มา ไปนี่มา ไปลองดูรถดีกว่าไป เอารองเท้าไป มา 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 มาเร็วมา มา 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 มาลูกมาวิ่งนำหน้าไป มาลูกมา มาลูกมา มาลูกมาไป ไปนอนบนรถดีกว่าไป มานี่มา มานี่มาลูกมา มานี่มา มา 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 ดิ่งเขาหาเขาหมดเลย
วันนี้ไปวิ่งมาหรือเปล่าเราอ่ะ
วิ่งไปหน่อยนึงหอบ เหนื่อยต้องเข้าที่มา ไป ไปไปไป ยังไม่กินยังกินไม่ได้มา มานี่มา เอาขึ้นห้อง คิดเปิดหน่อย เกือบจะดับไปแล้วเนี่ย ดับไม่ได้ดิ เจ้าเลยมา ขึ้นบ้านขึ้นรถ คนดูเป็นพันเลยใช่ไหมมา คนดูเยอะจับมา เอามา มาลูกมา กางเกงก็จะหลุด
ปอกคอใหม่เหรอ
ใหม่ รู้ว่ามันเจ้ามันขึ้น
ขอแต่ปอกคอให้ใหม่
มานี่ว่ะมามันรู้เจ้ามันขึ้น
นี่มา เร็วเร็วไปไหนนี่ นี่ดู
ดูแลก่อนดูแลก่อน
เร็วนี่ เร็ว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 มานี่เลย ไปไหนมา
นี่ ตอนวิ่งคนดู100 300 400 3,000 2,000หมานี่อยู่กับหมาเมื่อกี้มันนอนอ่ะ คนดูเป็นพัน นะครับเดี๋ยวให้เขาพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่าย ให้ดูใหม่ตามติดมันใหม่นะครับตามติด